ครับทุกคนสวัสดีวันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวเองต้องอยู่ช่องไหนอะถ้าเกิดอยู่ช่องผมผมก็จะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปไปแต่ถ้าเกิดอยู่ช่องครูพี่ไปก็สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพี่ไปต้องเป็นทางการหน่อยแหละเพราะว่าเขาเป็นคุณครู สวัสดีขอรับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง krupipe channel ครับเป็นทางการไปเหรออาสาระไม่อยู่ตรงนั้นหรอกว่าอยู่ช่องไหนวันนี้ผมมาทำอะไรนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่ที่เป็นสนามสอบที่ที่เป็นสนามสอบของการสอบ GED GED โอ้ทั้งทางนี้ที่ GED GED ย่อมาจากอะไรใช่ไหมครับ GED ย่อมาจาก General Education Development นะครับ General Education General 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 ช่างมันเถอะตำรวจไม่จับหรอกเนาะ General Education Development นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักสถานที่สอบแห่งนั้นนะครับตอนนี้เป็นสถานที่สอบแห่งเดียวในภาคอีสานตั้งอยู่ที่ขอนแก่นของเรานะครับผมก็ยังไม่รู้นะว่าอยู่ที่ไหนเพราะว่าภารกิจของผมเนี่ยคือผมก็ต้องตามหาแล้วก็ต้องพาทุกคนไปรู้จักเส้นทางด้วยใครที่ดูใน YouTube อย่าเพิ่งรีนะถ้าน้องรีน้องจะไม่รู้นะว่ามันอยู่ที่ไหนไม่ใช่ว่าเออเปิด YouTube มาแล้วก็ทำไมมันพูดนานเปิดรายการนานจังว่ารีไปตอนที่มันขึ้นรถแล้วเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องนะดูดูไปก่อนอ่ะผมลืมบอกนะครับว่าวันนี้ผมเลือกผมเปิดคลิปอยู่ผมอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่คนทุกคนน่าจะรู้จักเนาะถ้าใครจะเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นจากตรงนี้ก็ได้นะครับเหมือนผมผมเริ่มต้นจากเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นแล้วก็เราจะเดินทางไปที่สนามสอบ GED นะครับผมวันนี้ผมมาด้วยรถโดยสารนะครับเป็นรถประจำทางเป็นรถสาธารณะที่ทุกคนสามารถเดินทางแบบของผมได้แล้วผมก็จะพาทุกคนเดินทางแบบ สาธารณะเลยโอเคนะเดี๋ยวเราไปเดินทางไปที่นั่นกันครับแต่ว่าก่อนอื่นร้อนไหมครับวันนี้ผมบอกเลยว่าอากาศร้อนมากสามสิบกว่าองศาร้อนมากแต่ผมก็จะสู้เพื่อน้องๆจะได้สอบสนาม จี อี เฮ้ยน่ารักมากมั้ง ไปครับไปกันไปกันคนตอนนี้ผมนั่งรอรถอยู่อยู่ที่หน้าป้ายรถอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน้าป้ายรถเมล์อะไรอย่างงี้เหรอตรงนี้มีทั้งรถตุ๊กๆมีทั้งวินมอไซค์ด้วยแล้วมีจะใช้บริการแกร็บก็ได้นะครับหรือว่าจะนั่งมินิบัสก็ได้ขอนแก่นเรื่องเดินทางไม่ต้องเป็นห่วงรถลามีตลอดเออแท็กซี่ก็มีคือเยอะมากแต่ว่าปกติผมจะเดินทางด้วยแกร็บเดี๋ยวรอไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่นู่นแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนทัวร์ขอนแก่นไปด้วยเลยโอเคเนาะ ทุกคนตอนนี้ผมอยู่บนรถแท็กซี่นะครับคือตอนแรกอะผมอะจะไป รถมินิบัสคือมันร้อนไงขี้เกียจรอก็เลยมาแท็กซี่แต่มันเหมือนเหมือนกันนะเพราะว่ามาเส้นทางเดียวกันเลย ทุกคนรู้ไหมว่าการสอบ GED คืออะไรหลายคนอะไม่รู้การสอบ GED อย่างที่ผมบอกต้นคลิปคือการ GED ย่อมาจาก General Education Development นะครับการสอบเทียบนั่นเองให้เข้าใจง่ายๆก็คือคนที่แบบว่าสอบเทียบอาวุธนะครับแล้วไปเข้ามหาลัยได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากสนใจวางแผนเกี่ยวกับการสอบ GED นะครับหรือการติวกันอะไรเงี้ยผมแนะนำเลยครับไปเท่านั้นนะครับผมติวเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศเราเลยนะครับพี่ไปนี่หมายถึงคุณครูจริงๆนะครับไม่ใช่ไปไปนะครับผมแต่คนชื่อไปจะหน้าตาดีทุกคนก็ไม่ไหวหรอก
แต่คนชื่อไปป์จะหน้าตาดีทุกคนก็ไม่ไหวหรอก
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากวางแผนการสอบหรือติวกับครูพี่ไปนะครับนี่ เดี๋ยวผม ใส่ไว้ตรงนี้ให้ได้เลยนะครับ ทั้งเบอร์ติดต่อทั้ง contact นะครับ สามารถทักไปคุยกับครูพี่ไปได้ สามารถทักไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะถึงแล้วนะตอนนี้จะถึงแล้ว คิดว่าน่าจะถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยแล้วกันนะครับปั๊บ
วิธีเดินทางจากเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นไปสนามสอบ GED นะครับ หรือชื่อจริงๆ คือ Greater Good Education นะครับผม เส้นทางเนี่ยก็จะไม่ได้ซับซ้อนมากเลยนะครับผม เพียงตรงตามถนนกลางเมืองมาเรื่อยๆเลยครับผม เจอทางแยกให้เลี้ยวขวานะครับ และเราก็ตรงไปเรื่อยๆ จะเจอห้างแฟรี่พลาซ่าอยู่บริเวณขวามือนะครับ ใจกลางเมืองเลย หากเราเจอห้างแฟรี่พลาซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าใครไม่เห็นนะครับ ให้สังเกตบริเวณขวามือนะครับ ห้างแฟรี่พลาซ่าจะตั้งอยู่บริเวณขวามือของเรานั่นเอง และตรงตามทางมาเรื่อยๆที่ถนนหน้าเมืองนะครับ เราจะเจอโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกนะครับผม ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่แยกบึงแก่นนครนะครับ เมื่อถึงบริเวณทางแยกบึงแก่นนครนะครับ ก็ให้ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หรือถ้าจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็จะวนรอบบึงแก่นนครอยู่ดี เพราะจุดมุ่งหมายที่เราจะไปนะครับ ก็จะอยู่ริมบึงแก่นนคร บึงแก่นนครจะเป็นวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็จะเจอจุดมุ่งหมายเหมือนกันนะครับ และตรงตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับ ของบึงแก่นนครนะครับ ตึกจะอยู่ซ้ายมือครับผม หรือถ้าใครอยากดูแผนที่นะครับ ให้เริ่มต้นจากเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับ ตรงตามถนนกลางเมืองและให้เลี้ยวขวาไปถนนหน้าเมืองนะครับ พอถึงแยกบึงแก่นนครสามารถเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ได้นะครับ อันนี้ผมสำรวจมาแล้วนะครับว่าถึงพร้อมกันนะครับผม แล้วแต่สะดวกของทุกคนเลยนะครับ ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ พอเราตรงตามทางริมบึงแก่นนครไปเรื่อยให้สังเกตซ้ายมือนะครับ จะเจอกับตึกที่ชื่อว่าแก่นนคร Office Park นั่นคือสถานที่สอบ GED ของเรานั่นเองครับผม
ทุกคนคือ ทุกคนครับคือตอน ทุกคนคือตอน ไม่ถ่ายแล้วปะกลับแค่แด ทุกคนตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับ อยู่ที่ Greater Good Education นะครับผมคือว่าผมอะนั่งนั่งแท็กซี่มาก็คือสามารถมาแล้วบอกเขาว่าอยู่ตึกแก่นนคร Office Park ได้เลยนะครับ แล้วก็มาลงที่นี่ได้เลย จุดสังเกตจะมีร้านกาแฟชื่อร้านว่า อ่านไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นให้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับ คืออยู่ที่ริมบึงแก่นนครนะครับ เลยศาลเจ้าแม่สองนางมาแค่นิดเดียวนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ หรือว่าคือมันอยู่ริมบึงอ่ะทุกคนทุกคนจะวนซ้ายหรือวนขวามันก็จะมาเจออยู่ดีเนาะครออฟฟิศนะครับ ใช่ก็คือตั้งอยู่ริมบึงนะครับผมแต่ข้างในอ่ะคือวันนี้เขาปิดทำการแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาไปดูแป๊บหนึ่งอันนี้คือที่ที่ข้อมูลจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ การสอบ ไอ เอลส์ การสอบ GED นะครับ แล้วก็ชั้นสามชั้นสามนะครับ พี่บอกว่าปกติเด็กก็มาสอบเยอะนะ ทั้ง ไอ เอลส์ ทั้ง GED นะ เกิดเร็วไปถ้าเกิดช้ากว่านี้เราก็จะสอบเทียบ จริงๆ นี่ทุกคนนี่คือสถานที่สอบก็คือ กงสุลนะครับ อันนี้คือจะได้ค่าน้องๆจะสอบจะได้ขึ้นมาสอบบนนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดสถานที่ที่มาก็คือตามสถานที่บอกแหละ โอเคนะ จะไปไหนดี เฮ้ย กล้องสว่าง ตอนนี้ผมทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการที่พาทุกคนมาที่สถานที่สอบนะครับ สนามสอบ
จบไปแล้วนะครับกับภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมก็ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆที่กำลังจะสอบ GED นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้ามีโอกาสไว้เจอกันใหม่นะ